สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนิงอัลติสรถมือสองนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ที่มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลย ถ้าใครสนใจอยากดูรถมือสองนะคะจะยี่ห้ออะไรที่มีสเปคในใจหรืออะไรก็สอบถามหนิงก่อนได้นะ เพราะว่ารถเรามีให้เลือกมากกว่า 500 คันเลย ตัวนี้นะคะคันที่อยู่ข้างหน้าของทุกคนนะคะ ก็จะเป็นตัว Altis Corolla นะคะ ตัวนี้ จะบอกว่าราคาดีมากๆค่ะตัว สีเทาสวยด้วยไมล์ก็น้อยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะแล้วจะถ่ายให้ดูทั้งข้างนอกด้านในค่ะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากข้างในเลยนะคะ ขออภัยค่ะดูข้างนอกเลย เริ่มจากตัวไฟนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ หลายๆ คนคงทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าไฟโปรเจคเตอร์นี้ก็คือแบบเพิ่มความแสงสว่างให้แสงสว่างให้ความสว่างมากขึ้นค่ะตัวนี้ ที่เขาเพิ่มออปชันมานะคะ โอเค เรามาดูตรงล้อแม็กกันนะคะ ตัวนี้ของเราจะเป็นล้อแม็กแล้ว ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ ปี 2024 นะคะ ตัวนี้ ยังใช้ได้อีกเยอะเลยนะคะ เพราะแบบดอกยางยังเห็นไหมหนาๆ โอเค นี่ค่ะ ตัวกิ๊บตัวน็อตยังอยู่นะคะ แล้วก็ตัวโช้คยังมี mark โรงงานเนาะจะเป็นของโรงงานอยู่ หนิงจะไม่พูดถึงสเปคของรถมากนะคะ เพราะหลายคนก่อนที่จะดูมือสองเนาะบางคนอาจจะดูมือหนึ่งมาแล้ว อาจจะรู้สเปคคร่าวๆ ถ้าพูดเยอะแบบรายละเอียดมันจะเยอะขึ้นเราถึงว่าพูดถึง สภาพรถมือสองของเกรด A ที่เรามีกันดีกว่า ก็กระจกก็เดิมๆนะคะของ Toyota นี่เลย นี่ของ Toyota นะคะ แล้วก็ดูรถมือสองนะคะ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคันคือการดูเม็ดอาร์คค่ะตัวนี้ เพราะว่าถ้าดูมือหนึ่งเนาะถ้าเป็นป้ายแดงอะเราไม่แกะกันดูกันอยู่แล้ว แต่ว่าของมือสองเนี่ยเราต้องดูตรงนี้เลย เม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบยิงจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ เพื่อแบบเชื่อมต่อให้แผ่นแต่ละแผ่นติดกันนะคะ อันนี้ก็เดิมๆเลย แผ่นแดมแผ่นอะไรก็อยู่ครบนะคะ โอเค เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า ให้ดูกระจกก่อน ของ Toyota นะคะ ขออนุญาตนะ ของ Toyota ของ Toyota ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ ก็ add ไลน์ ID ได้นะคะ ning32359264 ค่ะ หรือไม่ก็โทรนะคะ 0832359264 นะคะล่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะขาดไม่ได้เลยในการดูรถมือสองนะ คือดูเม็ดอาร์คแล้วก็ดูว่ายังมีรอยคีบ robot อยู่ไหม แกะระวังเล็บหักนะคะ เพราะว่าบางทีบางรุ่นมันแน่นเนาะ โอเค อึ๊บ ขออนุญาตนะทุกคน ได้แล้วได้แล้ว นี่เห็นไหมหนิงไม่ได้แกะให้ดูเยอะนะ เพราะว่าจุดสำคัญไฮไลท์ของเราก็จะมาดูตรงนี้เลยตรงเม็ด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เม็ดอาร์ค แล้วก็ดูตัวคีบ robot นะคะของเรา เวลาเขาผลิตรถยนต์นะคะ เวลาเขาจะจุ่มสีชุบสีเพื่อให้สีมันสม่ำเสมอกันค่ะ เขาจะเอาตัวคีบนะคะ คีบตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จุ่มในถังสีที่ขนาดใหญ่นะคะ เพื่อให้แบบมันสม่ำเสมอกันนะคะ โอเค เรามาดูด้านหลังต่อดิ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเม็ดใหญ่เลยนะ ปากโคโรล่านะคะ altis ยังอยู่ กระจกไล่ฝ้านะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีการแบบไม่มีร่องรอยในการขาดนะคะ ก็คือใหม่นะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีใหม่นะคะ เป็นของโตโยต้ายังเป็นของใหม่อยู่ แล้วก็ดูด้านหลังกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในการดูรถมือสองเหมือนกันนะคะ ก็คือดูด้านหลังดูพวกอะไรอย่างนี้นะคะ อะไรแม่แรงยังอยู่นะคะ อยู่ครบค่ะตัวนี้ แล้วก็ซีลทางมะพร้าวเห็นไหมขาวๆ ที่มันเป็นแบบไม่ค่อยสวย เพราะว่าไม่ได้ใช้มันเป็นแบบเหมือนเขาเป็น handmade เลยก็ว่าได้ตัวนี้ นี่เลย สีขาวสีนวลนะคะ ถ้าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของรถเข้าไปนะคะ ตัวนี้ ดูตรงนี้เลยเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ยังแบบเล็บจิกเข้าได้นะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป รูระบายอากาศนะคะ ตัวนี้ก็กลมดิกเลย ครบๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน นี่ค่ะ ดูกระจกของกระจกนะคะ ก็จะเป็นของโตโยต้าเดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็ขาดไม่ได้ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือการดูเม็ดอาร์คนะคะ แล้วก็ที่คีบจาก robot ระวังเล็บหักนะทุกคน เวลาดูรถมือสอง นี่เลย มันจะไม่ค่อยเห็นชัดเพราะว่ามันอยู่ด้านแบบ เขาเรียกว่าอะไร แสงไม่เข้า นี่ค่ะก็จะดูตัวนี้นะคะ ตัวครีบ robot อยู่ครบค่ะ แล้วก็เม็ดอาร์คสวย เรียงสวยเลย เดิมๆค่ะตัวนี้ คันนี้เดิมๆเลยการันตีนะคะ เหมือนจะเพิ่งติดฟิล์มด้วยตัวนี้ค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่ เสา A นะคะ เสา A ตัวน็อตอะไรไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ ตัวนี้ ใบมอกนะคะยังอยู่ นี่ เพิ่งมีการตรวจไป แล้วก็ตรงนี้เม็ดอาร์คนะคะ ก็ เช็คอีกทีหนึ่ง แกะได้ไหม ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ 0832359264 นะคะ หรือไม่ก็โทรได้เลย แบบด่วนๆ อยากรู้รายละเอียดแบบด่วนก็โทรหาหนิงได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ add ไลน์นะคะ ning36359264 นะคะ โอเค เรามาดูเม็ดอาร์คกันต่อเห็นไหม สวยมากคันนี้ คุณภาพยังดีๆอยู่เลย นี่ เห็นไหม มันจะเห็นไหม นี่มันจะทำเหมือนแบบประกอบให้มันประกบกันนะคะ แน่นๆ มา เสา A นะคะ เสา A ก็ไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตนะคะ เรามาดูด้านในดีกว่า เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ระบายอากาศได้ดี เห็นไหมมีรู ระบายอากาศได้ดีค่ะตัวนี้ ดูพวงมาลัยนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยน มุมกล้องนี้ เปลี่ยนมุมกล้องนี่ค่ะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ แต่ว่าตัวพวงมาลัยมีการลอกถลอกนะคะ ตัวนี้เราก็จะแก้ให้ก่อนนะคะ ไม่ให้ไปแบบสภาพนี้แน่นอน มีการแก้ให้ก่อนค่ะ ตัวนี้ ก็สวยๆเลย ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ใช่ปอยังไม่ใช่จอทัชสกรีนนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน เปลี่ยนประมาณ ไม่ถึง 5,000 มั้ง แล้วแต่สเปคด้วยค่ะ ตัวนี้ต้องไปเช็คดูอีกทีนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ เบรกมืออะไรครบเลย สวยๆนะคะ สภาพยังดีๆนะคะ ไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวให้ดูก่อน ไมล์อยู่ที่ 160,000นะคะ กว่ากิโล ยังขับได้อีกยาวๆเลยปี 21 นะ เป็นปีใหม่อยู่นะตัวนี้ ปี 21 ราคา 459,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ใครสนใจอยากมาดูที่เต็นท์รถก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองมานั่งลองมาขับดูนะคะ ตัวนี้ โอเค เราไปดูที่ห้องผู้โดยสารนิดนึงนะ ห้องผู้โดยสารขึ้นชื่อถึงความแบบ altis เนาะ ห้องผู้โดยสารกว้างอยู่แล้ว เป็นรถเก๋งที่ห้องผู้โดยสารกว้าง เพราะว่ามันวางขาวางอะไรได้เยอะมากเลย คนที่สูง 180 กว่ายังนั่งสบายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูพอหอมปากหอมคอลองมานั่งได้นะคะ ที่เพชรยนต์ หอมปากหอมคอพอไหม เดี๋ยว เรามาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่ห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้มาเรามาดูกันเลย ตัวนี้นะคะ ตรงคานนะคะ คานหม้อน้ำด้านซ้ายด้านขวายังอยู่ที่เดิมนะคะ ตัวเห็นไหม ด้านซ้าย ขออนุญาตโฟกัส โอเค เนี่ยยังอยู่เดิมๆเลย ตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ ตรงไฟนะคะยังเป็นของไทยโคอิโตะอยู่นะคะ ตัวนี้ก็เดิมๆเลยไม่มีชนนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าไฟไม่แตกไม่ร้าวเลย ให้สังเกตนะคะ เวลา ของโตโยต้าค่ะ ถ้ามาจากโรงงานจะเป็นไทยโคอิโตะนะคะ ให้ดูดีๆ นี่ตัวนี้ แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เรามีรับประกันนะ ถ้าสมมติมีก็3 เดือนเลย ตัวนี้ ตัวเครื่องนะคะยังแห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันหรือว่าของเหลวอะไรนะคะ ตรงนี้ก็เดิมๆเลย เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรง หรือว่าตัวน็อตตรงนี้นะคะ ก็เดิมๆเลยเม็ดอาร์คนะคะ อันนี้ของโตโยต้ายังเดิมๆตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่ระบายอากาศนะคะ กลมๆ สวยๆ ไม่มีการแบบ ถ้าสมมติกระโปรงฝากระโปรงมันบุบอะค่ะ ตัวนี้ก็คือต้องบุบด้วย อันนี้กลมๆ ดิกๆเลย เดิมๆค่ะตัวนี้ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะที่ ning32359264 นะคะ ที่หนิงขึ้นมาให้ค่ะข้างล่างตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ หรือไม่ก็โทรนะคะก็ 0832359264 add ไลน์ ning32359264 ค่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นเครดิตผ่อนเริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคะ 84 งวด แต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ นี่หนิงคิด rate ในแบบ ดาวน์0 บาทนะคะ คิด rate ให้ก่อน แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วย โทรมาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ